สวัสดีครับพี่น้องครับพ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆอีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงคั่วเนื้อขาลายนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮามาหั่นเนื้อกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อขาลายนี่นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีซื้อมาครึ่งกิโลนะครับเนาะเฮ็ดครึ่งหนึ่งก็พอครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนื้อขาลายงามๆเนาะพี่น้องเนาะหั่นเนื้อขาลายเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ถ้วยพักไว้ซะก่อนนะครับเนาะ ก็สิมาหั่นผักก็คือต้นหอมนะครับเนาะเตรียมไว้นะครับพี่น้องหั่นต้นหอมเรียบร้อยแล้วก็สิมาตามไปด้วยตะไคร้นะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิโขลกใส่นะครับเนาะก็เลยหั่นซอยบางๆเนี่ยจักหน่อยมันจั่งสิละเอียดง่ายนะครับเนาะมื้อนี้ในการใส่นั่นสิใส่แค่สองหัวก็พอเด้อพี่น้องเด้อในส่วนของตะไคร้นะครับเนาะหั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาเริ่มโขลกพริกนะครับพี่น้องพริกสดมื้อนี้นะครับพ่อบ้านมีใส่อยู่ประมาณจักห้าเม็ดนะครับเนาะความเผ็ดนั่นมักผู้ใดมันเนาะพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้นะครับหรือบ่มักเผ็ดก็ใส่เม็ดสองเม็ดก็ได้นะครับเนาะ โขลกพริกเรียบร้อยแล้วเฮาก็ในส่วนของหัวหอมแดงกับกระเทียมครับมาตำใส่ครับพี่น้องครับตำให้มันละเอียดไปเลยนะครับพี่น้องครับระหว่างนี้นะครับเนาะตำไปแตกแน่แล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาตะไคร้ครับมาโขลกใส่นะครับเนาะที่เฮาหั่นเตรียมไว้สักครู่เมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ ตำตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาจนกว่าเครื่องแกงทั้งหมดที่เฮาโขลกนะครับละเอียดดีนะพี่น้องนะครับเนาะแล้วแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปคั่วเครื่องแกงนะครับพี่น้องบัดนี้นะครับ การคั่วเครื่องแกงนั่นต้องเปิดไฟอ่อนๆซะก่อนนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งเปิดไฟแรงเนาะเพราะว่าถ้าเปิดไฟแรงเดี๋ยวในส่วนของเครื่องแกงเฮามันไหม้มันสิบ่แซ่บนะครับมันสิขมเนาะพี่น้องคนตุลไปตุลมาคั่วตุลไปตุลมากลิ่นก็เริ่มหอมแล้วนะครับพี่น้องครับโอ้ยหอมคักหอมแน่เนาะส่วนของการคั่วเครื่องแกงเฮานะครับคั่วเครื่องแกงหอมแล้วก็ใส่ส่วนของ เนื้อขาลายนะครับเนาะที่เฮาหั่นเตรียมไว้สักเอ่อเมื่อต้นคลิปนะครับมาใส่ลงไปแล้วก็คนจนกว่าเนื้อขาลายเฮาสิสุกนะครับพี่น้องคนตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาเนื้อขาลายเฮาก็เริ่มสุกแน่แล้วพ่อบ้านเฮามีก็แถวในส่วนของใบมะกรูดใส่ลงไปพริกลูกโดดใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับคั่วให้มันเข้ากันให้มันหอมไปนำกันนะครับพี่น้องครับคนตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาจนกว่ามันสิสุกดีนะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกแน่แล้วบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาปรุงซั่นตั่วพี่น้องนะครับสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีต้องปรุงซะก่อนนะครับเนาะเครื่องปรุงนั่นก็ง่ายๆเลยนะนี่เลยนะครับเนาะ น้ำปลาร้าปรุงต้มตราแม่บุญล้ำนะครับเนาะ ปรุงอิหยังก็แซ่บครับพี่น้องลองไป ซื้อมาปรุงเบิ่งนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิปรุงตามไปด้วยน้ำปลาครับพี่น้องนะครับแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปจักหน้อยนะครับเนาะแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องคนตุลไปตุลมาตุลไปโอ้ยหิวข้าวแล้วนะพี่น้องบัดนี้เนาะ น้ำลายไหลน้ำลายสอแล้วครับพี่น้องอ่ะคนเข้ากันดีแล้วนะครับบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็เสียวในส่วนของ น้ำ ก้นโคกครับพี่น้องมาใส่ลงไปสิใส่หลายแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าเฮาสิต้มให้เนื้อมันเปื่อยๆแหน่จักหน่อยซะก่อนนะครับเนาะ จนกว่าน้ำมันสิแห้งพู้นแหล้วเนาะครับพี่น้องนะครับถิ่มไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันแห้งๆซะก่อนนะครับพี่น้องเฮาค่อยเอาผักต่างๆมาใส่นะครับโอ้ยหอมหวนๆเลยพี่น้องอ่ะบัดนี้น้ำเริ่มแห้งเนี่ยก็ใส่ผักลงไปนะครับในการใส่ผักนั่นผู้ใดบ่อยากใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะในการแกงคั่วสิใส่แค่ใบมะกรูดแล้วก็ปิดท้ายด้วยกะเพราเลยก็ได้แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นใส่ต้นหอมแหน่จักหน่อยนะครับเพิ่มรสชาติมันแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะต้นหอมเริ่มสุกแล้วเฮาก็ใส่ในส่วนของ ใบกะเพราลงไปครับพี่น้องนะครับเนาะโอ้ยใส่ใบกะเพราใบใหญ่ๆหนาๆยั่วๆเลยนะพี่น้องหอมหวนๆในใส่ในตอนน้ำมันร้อนจังซี่นะครับเนาะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะครับบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับไปเทใส่จานนะครับพี่น้องเนาะกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ดีครับเมนูนี้พี่น้องจังใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปจะเป็นหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมหรือสิพาไปเที่ยวทางใดจังใดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกันเสมอมาครับผม